สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่วิจะพามารู้จักกับ ว่านกุมารทองหรือว่านแสงอาทิตย์นะคะ ค่ะ ก่อนช่วงหน้า หน้าแล้งนะคะ หน้าแล้งหรือฤดูแล้งนะคะ เขาก็จะยุบตัวนะคะ เหลือแต่หัว แต่พอเข้าสู่ฤดูฝน เมื่อเขาได้ได้น้ำฝนคือฝนตกใส่เขานะคะ เขาก็จะออกดอกนะคะ และก่อนที่ แล้วถึงจะมีใบตามมาทีหลังนะคะ นี่เป็นเสน่ห์ของเขาเลยค่ะ ดอกของเขาก็เป็นฝอยนะคะ เป็นฝอยๆ สวยงามมากค่ะ เป็นเสน่ห์ มีเสน่ห์เฉพาะตัวของเขานะคะ ค่ะ เป็นฝอยๆ คล้ายพู่นะ มีสีแดงค่ะ เขาเป็นไม้ประดับและไม้มงคลแล้วก็ว่านมงคลด้วยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่แมลงกำลัง ทำหน้าที่ของเขาอยู่นะคะ ค่ะ เชื่อว่า ปลูกไว้นะคะ เอาไว้เฝ้าดูแลบ้าน ดูแลบ้านเรือนให้เขาจะให้โชคลาภคุ้มครองป้องกันภัย นี่แหละค่ะ ไม้มงคลนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งเราจะเรียกว่า ปลูกไว้เรียกทรัพย์นั่นเอง นี่นะคะ คลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่วีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ